อุ้ยนึกถึงสมัยเด็กๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเหมือนเหมือนได้ย้อนวัยไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะนึกถึงอดีตอะไรประมาณนี้รสชาติที่คุ้นเคยเรายึดสโลแกนที่ว่าอิ่มคุ้มสิบบาทฟรีผักละฟรีซอสละอิ่มได้เลย
ทุกคนครับวันนี้จะพาทุกคนมาตามหาสโมกกี้ไบท์ในตำนานครับบอกเลยว่ามีทั้งบุฟเฟ่ผักบุฟเฟ่น้ำจิ้มถ้าได้กินเข้าไปเนี่ยโอ้โหนึกว่าหลับตาแล้วลืมตาตื่นขึ้นมาในปี สองพัน ครับวันนี้เรามาตามหากันที่พระประแดงร้านอยู่ด้านในแล้วครับจะอร่อยเหมือนไส้กรอกในตำนานที่เราเคยกินไหมเดี๋ยวเราไปตามหาด้านในกันครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่กิฟต์นะครับเจ้าของร้านสโมกกี้ไบท์ในตำนานพี่กิฟต์สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แม้ร้านเห็นว่ามีหลายสาขาทั่วประเทศไทยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีประมาณแปดสิบหกสาขาค่ะ
โหแปดสิบหกสาขาพี่กิฟต์ครับกว่าจะมาถึงแปดสิบหกสาขาเนี่ยมันเริ่มต้นมายังไงมาจากความตั้งใจเราเลยหรือเปล่า
ใช่จริงๆมันมาจากการที่เราแบบว่าต้องบอกก่อนว่าเราจะสนองนีดตัวเองค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินไส้กรอกเนาะแล้วก็ต้องนึกย้อนไปก่อนสมัยแบบมีร้านสะดวกซื้อที่เขาแบบว่าตักผักเองบีบซอสเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า อ่าถ้าใครแบบว่าเป็น Gen Y อย่างเงี้ย
เจน วาย ไหมนึกออกไหมเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเก้าสิบปีสองพันเนี่ยจะนึกออกเลย
ใช่นั่นแหละค่ะก็เลยแบบอยากกินแบบนั้นแล้วมันหากินไม่ได้แล้วใช่เราก็เลยเออเปิดเองขายซะเลย
อ๋อ เปิดขายเองสนองนี้ตัวเองนานยังครับเนี่ยเรื่องเหตุการณ์เนี้ย
ใช่ เออประมาณเกือบสามปีที่แล้วค่ะสามปีที่แล้ว
เปิดมาร้านใหญ่เลยไหมครับตอนแรก
ก็เอาจริงๆขายแกล้งๆ
ขายแกล้งๆคนจะรวยอ่ะแกล้งขายก็รวยเนาะ
<laughs> ขายแกล้งๆใช่ค่ะก็เลยแบบว่าขายแกล้งๆมาสนองนี้ตัวเองลูกค้าก็แบบเอ้ยได้นึกย้อนวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกถึงอดีตอะไรประมาณนี้รสชาติที่คุ้นเคย
อ๋อ อ๋อ
ใช่
แล้วช่วงแรกๆอะครับกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างช่วงแรก
จริงๆดีมากเพราะว่าเกิดจากที่เราแบบลง TikTok
อ๋อ
คลิปมันแมสค่ะวันเดียวยอดเกือบสองล้านไม่ถึงวันดีกว่า
โอ้คนดูเยอะมาก
คือโทรศัพท์ช็อกไปเลย
<laughs> คือตอนนี้ก็ยังอยู่ศูนย์นะครับยังไม่เสร็จนะ <laughs> สามปีที่แล้วจนถึงวันนี้
<laughs> ใช่แบบคนแบบอยากจะขอซื้อแฟรนไชส์หน่อยขอซื้อแฟรนไชส์หน่อยซึ่งตอนนั้นของเรายังไม่มีนะคะต้องบอกก่อนเพราะว่าเราขายแบบแกล้งๆอย่างที่บอก
อืม ตอนนั้นขายที่ไหนอะครับตอนนั้น
เอ่อหลังมอธุรกิจบัณฑิตค่ะ
อืมก็ในกรุงเทพเรานี่แหละกรุงเทพปริมณฑลเรา
ใช่ ใช่ค่ะหลังมอทุแล้วก็ขายไปลูกค้าก็ขอซื้อแฟรนไชส์เราก็เลยแบบทำเป็นโมเดลขึ้นมาก็คือจำลองของร้านเราเลยอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นเซตขึ้นมาเลย
อ๋อ เวลามากินที่นี่อะอย่างร้านของพี่กิฟเองเนี่ยมีไส้กรอกรสอะไรบ้างมีกี่รส
อันนี้เป็นสาขาของลูกค้านะคะต้องบอกก่อนอันนี้ก็คือมีทั้งหมดจริงๆยืนพื้นมีทั้งหมดแปดรสค่ะมีแปดรสก็คือหลักๆเลยก็จะเป็น
ครับ อ๋อ
รสกะเพรา ให้เรานึกถึงการกะเพราสโมกกี้ไบท์บิ๊กไบท์หรือว่าโคตรชีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่าพูดมาแล้วแบบน้ำลายไหลมากราคาแพงไหมพี่กิฟต์
ใช่ เรายึดสโลแกนที่ว่าอิ่มคุ้ม สิบ บาท
อ่า
ใช่อิ่มคุ้มมี สิบ บาทก็คืออิ่มได้เลยเหมือน หนึ่งชิ้นใช่ไหมเราก็หนึ่งชิ้นเราก็ฟรีผักละฟรีซอสละ
ว้าว อ่า
อิ่มได้เลยสโลแกนอิ่มคุ้มภายใน
อ๋อ
สิบ บาท
ราคาเริ่มต้นแค่สิบบาทเท่านั้นนะทุกคน่แล้วก็ไปจนถึงเท่าไหร่ครับสูงสุดเนี่ย
ใช ค่ะ สูงสุดก็แค่ สิบสอง บาท สิบห้า บาทอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ใช่ ชิ้นให่ญ่ สิบห้า บาทค่อนข้างจะชิ้นใหญ่เลย
โอ้แสดงว่าราคาเนี่ยก็จับต้องได้
ใช่ค่ะ
แล้วลูกค้าของเราอะเป็นกลุ่มไหนวัยไหนบ้างอะพี่กิฟต์
จริงๆต้องบอกว่าเป็น Gen Y หรือว่ายุค เก้าสิบ อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า <laughs> รุ่นพี่ด้วย
รุ่นตัวเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ค่ะ ประมาณนั้นจริงๆก็ถ้าว่าก็เป็นทุกวัยนะ เด็กเด็กก็เข้าถึงเหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะ เด็กๆชอบเลย
เขาว่ายังไงบ้างอะอย่างคน Gen Y มาซื้อกินอะ feedback ที่เขาแบบฟัง ที่เขาเล่าให้เราฟังว่าแบบ
อุ้ยนึกถึงสมัยเด็กๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเหมือนเหมือนได้ย้อนวัยไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
อ๋อมันก็เป็นแบบว่า
คิดถึงมากเลยอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อมันแบบ feel ความทรงจำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะความทรงจำเด็กๆเขาเกิดไม่ทันเขาชอบไง
แล้วเด็กๆล่ะ เด็กๆบางคนเขาเกิดไม่ทันน่ะ
ได้บีบซอสเองได้ตักผักเอง
อ่า
ใช่
มันก็จะเป็น feel เหมือนเราตอนเด็กๆตอนนั้นแหละ
ใช่ใช่เหมือนกันเลย
เราไม่กลัวขาดทุนเหรอเราให้ผักบุฟเฟ่ซอสบุฟเฟ่
จริงๆต้องบอกก่อนลูกค้าเราน่ารักมากนะเขาก็ตักตามปริมาณที่เขากินนั่นแหละค่ะไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรอยู่ได้
อ๋อ ครับ ก็อยู่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
แสดงว่าเราก็เน้นแบบว่าให้ลูกค้าแบบประทับใจใช่ไหมครับ
ใช่ประทับใจด้วย
ผักมีอะไรบ้างพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะมาเลย
หลักๆมีผักมีซอสอะไรบ้างอะครับ
จะมีซอสมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ซอสพริก มายองเนส แล้วก็ชีส dip จริงๆ มายองเนสเนี่ยก็คือตัวนี้อร่อยมาก
อ๋อ
ใช่ เราคัดมาแล้วคัดมาแล้วอร่อยมาก
อ่าเห็นไหม
ใช่ค่ะ
ดูแลลูกค้า
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็ตัวชีสเนี่ยก็คือเข้าถึงเด็กเลย เด็กๆชอบ
อ่าเด็กๆชอบใช่ไหมครับแล้วผักล่ะครับเป็นเหมือนในตำนานหรือเปล่า
ใช่ เหมือนเป๊ะเลยค่ะ
อ่า
หลักๆก็จะมีเอ่อ นี่เลยค่ะ เป็นแตงกวาที่หลักๆเลยก็คือแตงกวาแตงกวามะเขือเทศ
อืม
หอมใหญ่แล้วก็ผักกาดค่ะ ใช
อ๋อ่ แล้วก็เติมเรื่อยๆตลอดทั้งวันเลย
เติมเรื่อยๆค่ะ ใช่ ลูกค้าก็เติมไม่อั้นเหมือนกัน
แล้วพอเราขายแฟรนไชส์อะครับ ขายแบบเนี้ยมันมีราคาเท่าไหร่บ้างอะพี่กิฟต์
อ๋อของเราจะมีสองขนาดค่ะ จะมีชุดเล็กก็คือเป็นขนาดที่ทดลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็คือได้ครบเซตเหมือนกันเลยนะ ก็คือสามารถเคลื่อนย้ายได้ เหมาะสำหรับลูกค้าที่แบบอยากจะทดลองขายอย่างเงี้ย เหมือนขายตรงทำตลาดนัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เลยก็คือขนใส่รถ
อ๋อ
ครบเลย
ราคาเท่าไหร่นะครับวันนั้น
อ่านั้นหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยค่ะ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
แถมฟรีไส้กรอกอีกแปดกิโล
แถมไส้กรอกอีกแปดกิโลทุกคนไม่ใช่น้อยๆนะ
ก็คือลูกค้าเนี่ยเปิดร้านได้เลย เตรียมแค่ผักสดอย่างเดียวก็คือไปขายได้เลย
อ๋อ แสดงว่าอ่าไส้กรอกเรามีให้ซอสตอนแรกตอนแรกมีให้ทั้งหมดเลยแต่ว่าผักเนี่ยด้วยความสดนะทุกคน
มีให้ทั้งหมดเลยค่ะ ใช่ ลูกค้าต้องหาเองเนาะ
ใช่ นิดนึงนะครับแล้วอ่ะพอร้านเล็กแล้วอีกแบบหนึ่งก็คือ
ใช่ค่ะ เป็นขนาดใหญ่แบบเต็มระบบเลยค่ะ
อืม
ก็คือแบบเราเนี่ยจะไปติดตั้งให้ถึงที่เลยมีครบชุดเลยค่ะ
ครับ อ๋
ใช่แล้ว
ราคาเท่าไหร่อะครับ
สี่หมื่นเก้าค่ะ
สี่หมื่นเก้าพัน ก็คือขายได้ที่ไหนบ้างอะครับราคาแบบเนี้ย
ขายได้ก็คือส่วนใหญ่มีลูกค้าลงในห้างด้วยนะ ใช่ค่ะ ลงในห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆตัวเนี้ยเราจะมีการโปรโมทออนไลน์ให้ด้วยโฆษณาออนไลน์ให้ด้วย
ครับ โอ้ยนี่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับกับราคาที่จ่ายไปเพราะว่า
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์ด้วยนะครับ
อุปกรณ์ก็คือมีครบชุดเลยค่ะ เป็นเตาขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมีเครื่องคิดเงินอัตโนมัติให้ด้วย
อันนี้คุ้มสุดๆ
แล้วก็ที่สำคัญแถมฟรีไส้กรอก ยี่สิบ กิโลค่ะในชุดใหญ่
ชุดใหญ่ยี่สิบกิโลก็คือเดินไปถึงที่ก็คือขายได้เลยนะครับทุกคน
ใช่ค่ะก็คือยี่สิบ กิโล
แล้วอย่างเงี้ยครับพอพอเราทำอย่างเงี้ยมันโตเร็วไหมพี่กิฟต์
ช่วงแรกโตไวจนน่าตกใจ
โห
ตกใจมาก <laughs> ใช่
ภายในหนึ่งปีแรกใช่ไหม
เอาจริงๆ ตั้งแต่คลิปแมสอะค่ะ คลิปแมสก็คือตกใจมากก็คือ ถล่มทลายมากเลย
ไกลที่สุดอ่ะลูกค้าที่ซื้อแฟรนไชส์กับเราไปอ่ะ
ไกลที่สุดเอาล่าสุดเลยแล้วกันเนาะที่เราไปติดตั้งเองเลยยะลาค่ะ
อ่า ยะลาก็ซื้อไป
ใช่
อะไรคือจุดแข็งของร้านไส้กรอกสโมกกี้ไบท์ในตำนาน
อย่างแรกเลยต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นไส้กรอกที่เราคัดมาละ คือความการันตีความอร่อยเลยล่ะ
อ่า
ใช่ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นก็คือผักแบบไม่อั้นซอสไม่อั้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจุดแข็งเลย
อ่าพระเอกของเราเนี่ยนี่นะครับตรงนี้
ใช่ ค่ะ ใช่
แล้วอย่างเงี้ยครับ ชีวิตเราหลังจากสามปีที่แล้วที่เราคิดทำเล่นๆอ่ะพี่กิฟต์จนทุกวันเนี้ย มาไกลไหมพี่ว่า
ไกลมากคำว่าขายแบบแกล้งๆขายเล่นๆ มันมาไกลไกลไกลมาก <laughs> ไกลเกินคำว่าเล่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่กับพี่เอมนะครับเจ้าของร้าน Smoky Bite ในตำนานสาขาพระประแดงนะครับเดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่าว่าทำไมเราถึงตัดสินใจในการซื้อแฟรนไชส์ของ Smoky Bite ในตำนานมาครับอย่างอันดับแรกเลย
ก็ย้อนวันวานเลยค่ะ สมัยเด็กๆเราอ่ะเติบโตมาในร้านสะดวกซื้ออ่านะคะที่มีไส้กรอกแบบเนี้ย
ครับ อ่า ครับ
ค่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบอ่าช่วงหนึ่งที่เอ็มเป็นพนักงานประจำด้วยก็เลยแบบตัดสินใจลาออกด้วยค่ะก็เลยแบบอยากจะหาอะไรทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็เลยมาเจอ
อ่า
ด้วยความชอบของเราที่ชอบทานไส้กรอกอยู่แล้วด้วยอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่แบบอยากจะลองขายดู
อ๋อ อ่าก็เป็นธุรกิจเล็กๆของเราด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
feedback จากลูกค้าเป็นไงบ้างครับพี่เอมอยากถามจากคนหน้าร้านเลยเนี่ย
วันแรกเลยดีมากเลยค่ะ
อ่า
ไม่ได้นั่งเลยตั้งแต่เปิดร้านยันปิดร้าน
โห
แล้วเอมเปิดคนเดียวตอนนั้นยังไม่มีพนักงานด้วย ยังไม่มีลูกมือเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โหเหนื่อยมากเลยวันนั้น
ใช่แต่ก็สนุกนะคะเป็นการเหนื่อยที่สนุกค่ะ
เขาบอกว่ายังไงบ้างอะพี่เอมเขาบอกว่ายังไงบ้างอะลูกค้า
ลูกค้าก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยเดียวกับเราด้วย แล้วก็
อ๋อ
เจนที่มากกว่า เขาก็เลยบอกทำให้นึกถึงสมัยวันวานก็เหมือนย้อนวัยอีกทีนึง
อ๋อ
แล้วก็สนุกด้วยอีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าสามารถบีบซอสได้เองด้วยค่ะ มันก็เหมือนเหมือนเป็นการเล่นขายของไปในตัว ลูกค้าก็ชอบด้วย
อ่า
อร่อยด้วย แล้วก็ได้แบบหยิบจับอะไรเองด้วยตัวเองค่ะ
ใช่ สนองนี้ทั้งคนขายแล้วก็ลูกค้าด้วยเห็นไหมครับก็เดี๋ยวใครนะครับอยู่แถวพระประแดงนะครับก็มาได้นะครับร้านอยู่ที่ไหนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ร้านอยู่ตลาดไทยสมบูรณ์พระประแดงนะคะ ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุขสวัสดิ์เลยค่ะ อยู่ติดถนนเลยนะคะ
ครับ มาได้นะครับ แล้วใครที่อยากติดต่อซื้อแฟรนไชส์ของพี่กิฟต์อะครับ ติดต่อได้ช่องทางไหน แอดอะไรไปถึงจะตอบเร็ว
จริงๆ add ไลน์มาได้เลยค่ะ ไอ ดี ก็คือ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ค่ะ ไอ ดี ไลน์ตามนี้ได้เลย หรือว่าจะเป็นเอ่อทักเพจก็ได้ค่ะ สโมกกี้ไบท์ในตำนานไส้กรอกหมุนย้อนวัย หรือว่า TikTok ก็ได้ค่ะ TikTok นี่ตัวทำเรื่องเลยก็คือ สโมกกี้ไบท์ในตำนานไส้กรอกหมุนย้อนวัยเหมือนกันค่ะ
ทุกวันนี้ตอบหมดยังครับเนี่ย
ต่อมาอาจจะมีตัวที่สแปมไม่เห็นกันอาจจะมีบ้าง
อย่างกรุงเทพถ้าอยากกินนะครับพี่กิฟต์คนดูอยู่อ่ะกรุงเทพปริมณฑลมีที่ไหนแบบแนะนำไหม
อ่าจริงๆ สาขานี้ก็ได้เลยค่ะ สาขาตลาดไทยสมบูรณ์พระประแดงค่ะ มาเรียนเชิญได้เลยนะคะ สาขานี้หรือว่าจะเป็นที่เอ่อตึกจงช่องสามก็ได้ค่ะบิ๊กซีพระรามสี่
อ่าก็อยู่ใจกลางกรุงเทพเลยนะครับโซนนั้นใกล้ไหนไปตรงนั้นนะครับ
ก็ได้ค่ะ ค่ะ ข้างในบิ๊กซีเลยใช่
หรือว่าใครไม่รู้
สาทัก
inbox เข้ามาได้
ใช่ inbox มาได้เลยก็ได้ค่ะ
ครับวันนี้นับหนึ่งถึงล้านนะครับ ขอบคุณพี่กิฟต์มากๆนะครับ ที่พาเรามาดูนะครับ พาเราย้อนวัยกินไส้กรอกอร่อยๆกันนะครับ ครั้งหน้าเราจะพาไปไหนต้องรอติดตามชมวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ